สวัสดีครับกับผมเด็กชายรัฐศาสตร์มุลล่า
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงกันกมลเพ็งฤทัยโรจน์
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงวริศราว่องอิสริยวณิช
ยินดียิ่ง
แล้ว
แค่
แก้วมาเยือน
สวัสดีเจ้าคณะนี่ทุกท่านอยู่ณจังหวัดน่านนะเจ้าหมู่เฮาจะนำพาทุกท่านนั่งรถรางชมเมืองจากบริเวณของวัดภูมินทร์นะเจ้าหมู่เฮาขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาไทยกลางนะเจ้าวัดภูมินทร์เป็นหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านและประเทศไทยที่มีวิหารเจดีย์และอุโบสถอยู่ในหลังเดียวกันเคยได้รับการตีพิมพ์ธนบัตรใบละหนึ่งบาทในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามมหาเอเชียบูรพาตรงกับรัชกาลที่แปดค่ะ
วัดช้างคำวรวิหารเป็นวัดหลวงกลางเวียงเป็นวัดประจำของเจ้าผู้ครองนครน่านในสมัยก่อนใช้เป็นสถานที่ทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาของข้าราชบริพารในสมัยก่อนส่วนพระธาตุเจดีย์นั้นมีช้างคำทั้งหมด ยี่สิบสี่ เชือกครับ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านเดิมเรียกว่าหอคำซึ่งอดีตเป็นคุ้มของเจ้าผู้ครองนครน่านเมื่อเจ้าผู้ครองนครน่านองค์สุดท้ายถึงแก่พิราลัยเจ้านายบุตรหลานจึงมอบหอคำหลังนี้พร้อมกับที่ดินทั้งหมดให้แก่รัฐบาลเพื่อใช้เป็นศาลากลางของจังหวัดต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ก่อสร้างศาลากลางของจังหวัดขึ้นใหม่กรมศิลปากรจึงขอรับมอบอาคารหอคำหลังนี้เพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ วัดหัวข่วงในคติการจะสร้างเมืองแบบโบราณมักจะสร้างสนามหลวงหรือข่วงหลวงเพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆวัดแห่งนี้นะคะจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของข่วงเมืองโดยมีพระวิหารตรงกับวิหารของพระเจของวัดภูมินทร์แต่พระประธานจะสร้างเยื้องหลบซ้ายเพื่อที่จะไม่ไปตรงกับพระประธานของวัดภูมินทร์ค่ะ
สี่แยกดอนแยง แยงหมายถึงแอบซุ่มดูในสมัยก่อนชาวไทยกับชาวพม่าได้แข่งขันกันสร้างพระธาตุเจดีย์โดยมีกฎกติกาว่าใครสร้างเสร็จก่อนจะได้ครอบครองเมือง ชาวไทยแอบไปดูชาวพม่าตรงสี่แยกดอนแยงส่วนชาวไทยอีกจำนวนหนึ่งรวบรวมกำลังของช้างม้าวัวควายไปตัดต้นไผ่แล้วนำมาจัดสางขึ้นคล้ายเจดีย์และต่อไปนำผ้าขาวล้อมรอบไว้แล้วทรงยกฉัตรขึ้นและลั่นเสียงฆ้องก่อนจึงเป็นผู้ชนะและเป็นที่มาของคำว่าดอนแยงนั่นเองครับ
วัดสวนตาลวัดสวนตาลนะคะเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญในจังหวัดน่านในทุกๆวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนของทุกๆปีชาวน่านจะร่วมกันมาสรงน้ำพระเจ้าทองทิพย์กันที่วัดแห่งนี้ วัดสวนตาลมีเรื่องเล่าว่าพระเจ้าติโลกราชเจ้าผู้ครอง นครเชียงใหม่ ได้ยกทัพเข้ามาตีเมืองน่าน และประกาศว่าจะไม่มีการรบราฆ่าฟันกันอีกแล้ว จึงได้ให้นำเงินและทองมารวมกันเพื่อที่จะหล่อเป็นพระพุทธรูป เมื่อนำเงินนำทองมารวมกันเรียบร้อยแล้ว จึงได้เริ่มการหล่อ และหล่อหลายๆครั้งก็ยังไม่สำเร็จ จนได้มีเทวดานุ่งขาวห่มขาวมาช่วยในการหล่อพระพุทธรูปจนสำเร็จ และได้ขนานนามว่าพระพุทธรูปพระเจ้าทองทิพย์ที่มีทิพย์ดั่งทองค่ะ
ออกจากวัดสวนตาลนะคะ เราจะนั่งรถอยู่บนถนนสายนี้ เรียกว่าถนนมหายศ ชื่อถนนแห่งนี้นะคะ มาจากต้นสายนามสกุลมหายศนันท์ค่ะ เมืองน่านเองมีเจ้าผู้ครองนครทั้งหมด หกสิบสี่ พระองค์ ซึ่งโรงเรียนของพวกเราอยู่ในสังกัดเทศบาลเมืองน่าน เทศบาลเมืองน่านเปรียบเสมือนห้องรับแขกขนาดใหญ่สำหรับแขกผู้มาเยือน และติดหนึ่งในหนึ่งร้อยแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกต่อเนื่องสองปีซ้อนค่ะ
ออกจากเทศบาลมานะคะ เราจะพาท่านมุ่งสู่เวียงเหนือ แต่ก่อนจะถึงเวียงเหนือนะคะ เราจะผ่านเส้นถนนสี่แยกช้างเผือก ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถออกไปต่างอำเภอได้ อย่างเช่นไปอำเภอท่าวังผา อำเภอปัว อำเภอเชียงกลาง และอำเภอทุ่งช้าง และยังสามารถไปโรงไฟฟ้าหงสาในประเทศลาว นอกจากนี้นะคะยังออกไปทางเวียดนามและจีนได้อีกค่ะ
สี่สี่วัดช้างเผือกถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่หนึ่งเลยในจังหวัดน่าน ในบริเวณที่สร้างวัดสมัยก่อนเป็นที่ฝึกช้างและเลี้ยงช้างของเจ้าผู้ครองนครน่านในสมัยก่อน เรียกว่าดงพะเนียด มีบ้านเรือนข้าราชการและบรรดาเจ้านายอยู่นักหนาเลยร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดขึ้น แต่ยังสร้างยังไม่ทันเสร็จ ก็มีช้างตัวหนึ่งตกลูกออกมา เป็นช้างเผือกมีลักษณะถูกต้องตามคักชลักษณ์ทุกประการเลย เป็นที่ปลื้มปิ่มปิโสยิ่งนักที่ได้ช้างเผือกเกิดมาคู่บารมีและได้ตั้งชื่อวัดนั้นว่าวัดช้างเผือก และได้ตั้งชื่อชุมชนนั้นว่าชุมชนบ้านช้างเผือก ตรงไปอีกสักครู่เราจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ชุมชนบ้านพระเกิด ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเทศบาลเมืองน่านบ้านพระเนตรของพวกเราเองครับ โรงเรียนของพวกเราตั้งอยู่ใจกลางเมือง มีสามสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกัน หนึ่ง วัดพระเกิด สอง พิพิธภัณฑ์ชุมชน สาม โฮงเจ้าฟองคำนั่นเองครับ
ฮงเจ้าฟองคำฮงเจ้าฟองคำนะคะ จะเป็นที่อยู่อาศัยของลูกหลานเจ้าน่าน มีลักษณะเป็นเรือนไม้ทั้งหลังเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มาเที่ยวที่ฮงเจ้าฟองคำส่วนใหญ่แล้วจะมาพักผ่อน มาชมเรือนไม้หรือมาชมผ้าทอเมืองน่านค่ะ อย่างเช่น ผ้าทอลายน้ำไหล หรือผ้าทอลายไทยลื้อค่ะ
ออกจากฮงเจ้าฟองคำนะคะ เราจะมุ่งสู่ชุมชน ชุมชนศาสนาคริสต์เมืองนั่นเองค่ะ ในชุมชนนี้นะคะมีหลากหลายชาติพันธุ์ มีทั้งไทยพื้นเมือง ไทยลื้อ ม้ง ขมุ ลัวะ และเชื้อสายจีนค่ะ และในสมัยอดีตมีมิชชันนารีท่านหนึ่ง ได้ได้มาเผยแพร่ศาสนาในจังหวัดน่าน และได้นำความเจริญมาสามอย่างคือ หนึ่ง การศึกษา สอง ศาสนา สาม การแพทย์ค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษาค่ะ
ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับถนนในจังหวัดน่านจะเป็นนามของเจ้าผู้ครองนครน่านทุกพระองค์เลยและถนนแต่ละเส้นจะสามารถเชื่อมโยงหากันได้ ถัดไปนะคะจะเป็นย่านค้าบ้านเก่าหัวเวียงใต้ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับชาวบ้านจะค้าขายกันใต้ถุนบ้านตามคำโบราณที่ว่ารับก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนนอนตะแคงบ่ได้สักบาท
ออกจากย่านการค้าบ้านเก่าหัวเวียงใต้มานะคะเราจะเข้าสู่สี่แยกประตูน้ำเข้มสี่แยกนี้นะคะเคยเป็นย่านการค้าเก่าในของน่านคือเกลือสินเธาโบราณอำเภอบ่อเกลือซึ่งเกลือนะคะจะเป็นสินค้าหลักของจังหวัดน่านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ
ซ้ายมือของท่านนะคะจะเป็นแม่น้ำสายเก่าชาวบ้านจะเรียกกันตรงนี้ว่า สะพานกรุงศรี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม วัดที่อยู่ใกล้ๆนะคะจะเป็นวัดกู่คำวัดกู่คำจะมีลายศิลปะแบบพม่า ตอนกลางคืนนะคะชาวบ้านจะมาตักบาตรพระตอนกลางคืน หรือตักบาตรพระหรือเรียกว่าตักบาตรพระอุปคุตในคืนเป็นพุธหรือคืนสิบห้าค่ำวันพุธนั่นเองค่ะ
ถัดไปนะคะสมัยก่อนจะเรียกว่าศาลากลางหลังเก่าหรือช้างหลวงใช้เป็นที่สถานที่เก็บเสบียงอาหารและศาสตราวุธต่างๆณปัจจุบันเป็นหอศิลปวัฒนธรรมน่าน มาเรียนศิลปวัฒนธรรมล้านนาแบบน่าน เที่ยวน่านหัวใจใหม่เที่ยวไทยหัวใจรักรักน่านนานๆฝากคำกระซิบฮักที่น่าน กำฮักน้องกูปีจะฝากไว้ในหน้าก็กลัวหนาวจะฝากไว้ปืนอากาศกลางหาวกะกลัวหมอกเหมยซ่อนดาวลงมาคะลุมจะฝากไว้ในวังควงคุ้มกะกลัวเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาของปีไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้ จะฮือมันให้อะฮิอะฮิ ยามกูปีนอนสะดุ้งตื่นเววา หมู่เฮาทำหน้าที่เจ้าบ้านน้อยบนรถล้างต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเรียบร้อยแล้วก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย อยู่ก็ขอให้มีใจ ไปก็ขอให้มีโจกเนื้อเจ้า ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า